เราเดินกันมาตั้ง3 วันเต็มแล้วนะ ยังหลงวนเวียนอยู่กับไอ้ทางเดินป่าที่มึงบอกว่า ชำนาญนักชำนาญหนาเนี่ยไปไม่ถึงไหนสักทีวะ ป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่นักผจญภัยหนุ่มคู่หนึ่งกำลังเดินลัดเลาะไปตามทางอันรกร้างว่างเปล่า ปราศจากร่องรอยของทั้งคนและสัตว์ คล้ายกับว่าเส้นทางนี้ไม่มีการใช้สัญจรไปมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว ขณะที่ล่วงเข้าสู่วันที่3ของการเดินทาง เพื่อออกติดตามรอยกระทิงเปลี่ยวตัวหนึ่ง ซึ่งทั้งคู่หมายมั่นปั้นมือ จะพิชิตมันลงด้วยอาวุธคู่ใจอย่างปืนไรเฟิลแต่ก็ได้เห็นตัวกระทิงที่กอไผ่หนาทึบข้างหน้า เพียงแค่ชั่วแวบเดียวเท่านั้น พอยกปืนเล็งจะยิงมันเจ้ากระทิงตัวนั้นก็พุ่งทะยาน หายเข้าหลังพุ่มไม้ไป ทั้งคู่จึงออกแกะรอยตามมันไป รอยย่ำของมันบอกให้รู้ว่ามันบ่ายหน้ามาทางผาหินปูน แล้วรอยนั้นก็หายไปอีก จากนั้นสองหนุ่มก็เดินวนเวียนอยู่ในทางเดินร้างของป่านี้ โดยไม่มีวี่แววของเจ้ากระทิงอีกเลย จนกระทั่งทั้งสองอ่อนแรงลง เป็นสาเหตุทำให้กำจรบ่นออกมาอย่างหงุดหงิด ก็ไอ้กระทิงตัวนั้นมันมุ่งหน้ามาทางนี้นี่หว่า เผอิญว่ามันเป็นทางเดินป่า ที่กูก็ไม่ค่อยจะคุ้นทางดีอ่ะ ได้แต่จำไว้ว่าผาหินปูนมันอยู่ทางทิศเหนือ อดทนเดินอีกหน่อยเหอะว่า เดี๋ยวก็เจอทางออกเองแหละ ว่าแต่มึงจะถอดใจ ไม่ตามรอยกระทิงมันแล้วเหรอวะ กูว่าหาทางกลับกันเถอะ ขากลับเจออะไรก็ยิงติดไม้ติดมือไปหน่อยก็แล้วกัน แค่นั้นก็พอวะ ตามใจมึงก็แล้วกันนะ ไอ้กระทิงตัวนั้นมันฉลาดเกิน มันหลอกล่อเราจนหัวปั่น ยังกับมันเป็นกระทิงผีสิง ไว้วันหลังกูจะ ต้องเข้ามาล่ามันอีกแน่ๆมนตรีเองก็ถอดใจเช่นเดียวกัน ทั้งคู่จึงตัดสินใจก่อกองไฟเพื่อเตรียมค้างคืนกันที่นี่ ซึ่งพอย่างเข้าสู่ยามสนธยาไปแล้ว อากาศที่หนาวเย็นอยู่แล้วก็กลับเย็นเยือกลงอีก จนหนาวสั่นสะท้านไปทั้งตัว เฮ้ยหนาวเป็นบ้า โชคดีที่กูพกเหล้ามันด้วย เสบียงก็ยังพอมีมึงหิวเปล่าจะได้เอาออกมากิน มนตรีส่งแก้วเหล้าดีกรีแรงให้กำจรดื่ม เพื่อใช้แก้หนาว กำจรรับเอามาแล้วก็บอกเพื่อนว่า ตนยังไม่หิวข้าวดื่มแค่เหล้าให้คลายหนาวก็พอ จากนั้นกำจร ก็นั่งมองความมืดรอบข้างอย่างอดหวาดระแวงไม่ได้ เนื่องจากตนไม่มีความชำนาญในการเดินป่ามากเท่ากับมนตรี มึงเป็นไรไปนั่งเงียบเชียบเชียวไอ้กำจร มึงกลัวเหรอ กูรู้สึกว่าป่าแถวเนี้ย มันดูแปลกพิกลยังไงไม่รู้อะ เราเดินมาจากทางผาปูน มาถึงตรงนี้น่าจะร่วม10 กว่าโลได้แล้ว แทนที่จะมีสัตว์ป่าผ่านมาให้ยิงบ้าง แต่ไม่มีเลยอ่ะ กระรอกอีเห็น ยังไม่มีวี่แววสักตัว มึงว่ามันแปลกไหมล่ะ มันก็ดูแปลกๆอยู่อ่ะ แต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง พรุ่งนี้เราค่อยหาทางกันใหม่ กูจะออกจากป่าไปให้ได้ กูกับมึงผลัดกันนอน อย่านอนหลับทั้งสองคนก็เป็นพอแล้ว มนตรีพูดปลอบใจเพื่อน แต่ขณะนั่งคุยกันอยู่นั้น ชายชราคนหนึ่งก็โผล่ออกมาจากเงามืดของผืนป่า ท่าทางแกเหมือนจะเป็นพวกพรานชาวบ้าน สะพายปืนแก๊ปอยู่ที่บ่า และใช้มีดพร้า ฟันแหวกเถาวัลย์ออกมา แกมองมาทางสองหนุ่ม แล้วเดินรี่ตรงมาหาทันที โอ้โห โชคดีจริงๆเลย ตามมาจนเจอพอดี นึกว่าจะได้นอนกลางป่าคนเดียวซะแล้ว ชายชราแปลกหน้า ทรุดตัวลง นั่งฝั่งตรงข้ามกับสองหนุ่ม ใบหน้าและเสื้อผ้าของแก ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ ลุงมาล่าสัตว์เหรอ แล้วไปเจอพวกผมเข้าที่ไหนอ่ะ ถึงบอกว่าตามพวกผมมา ก็ลุงเห็นพวกเองที่ผาปูนโน่น กำลังตามรอยวัวกระทิงมันอยู่ละสิ ลุงเองก็เข้าป่ามาล่ามัน แต่ลุงดันหลง นี่ก็เดินหลงมาได้หลายวันแล้วนะ คำพูดของชายชราทำเอาสองหนุ่มถึงกับหันมองหน้ากัน ต่างนึกในใจว่า ทำไมไม่รู้ตัวเลยว่า มีคนอยู่ที่ผาปูนนั้นด้วย ลุงชื่นเหลือบมองไปที่แก้วเหล้าในมือของกำจร แล้วทำปากจิกจัก <coughs> คือ ลุงชื่อชื่นนะ เป็นพรานป่าอยู่แถวนี้เองอ่ะ คือ อันนั้นน่ะ ไอ้แก้วนั้นน่ะ ขอเหล้าให้ลุงกินแก้หนาวสักแก้วสองแก้วเหอะ อากาศมันหนาวเป็นบ้า เดินมาเนี่ยแทบจะแข็งตายเลยนะ กำจรจึงรินเหล้าใส่แก้ว ยื่นส่งให้แก ป่านี้มันดูแปลกๆนะ พวกผมสองคนก็เดินหลงมาได้3 วันแล้ว เดินเท่าไหร่ก็ไม่ออกจากป่าไปสักทีอ่ะ แล้วป่าแถบนี้ผมเองก็ไม่คุ้นตาเอาซะด้วยอ่ะ ลุงชื่นยกแก้วเหล้าขึ้นกระดก แกมองเข้าไปในความมืดที่โรยตัวลงมา ปกคลุมทั่วบริเวณ ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ เอ้ย เราสามคนท่าทางจะโดนอาถรรพ์ป่าเล่นงานเอาซะแล้ว เคยมีคนเล่าให้ลุงฟังนะ ว่าป่านี้ มันเป็นป่ามรณะ เป็นที่อยู่ของคนตาย ไม่แน่นะเจ้ากระทิงตัวนั้น มันอาจจะไม่ใช่กระทิงธรรมดา แต่เป็นภาพลวงตาของพวกผีป่าพวกนั้นก็ได้ อ้าวแล้วทีนี้เราจะออกจากป่ากันยังไงอะ ขนาดลุงเองก็ยังเป็นคนแถวนี้แท้ๆ ก็ยังเดินหลงป่าได้เลยอะ ออกไปได้สิ ใกล้จะออกไปได้แล้วด้วย แต่ลุงมีเรื่องจะเล่าให้พวกเองฟังซะก่อน ทั้งคู่ทำตาโตจ้องหน้าชายชราเมื่อได้ยินว่า พวกตนกำลังจะออกจากป่าไปได้แล้ว ด้วยนึกว่าแกคงจะเป็นคนนำทาง ลุงชื่น ยิ้มน้อยๆก่อนจะเริ่มต้นเล่า เรื่องมันมีอยู่ว่า มีนายพรานป่าคนหนึ่ง แกแบกปืนเข้าป่า มาล่ากระทิงที่ป่ามรณะแห่งนี้ ลุงชื่นยื่นแก้วให้กำจร รินเหล้าให้แกอีก นายพรานคนนั้นตามรอยกระทิงมา ตามมันมาหลายวันติดต่อกันแล้ว เพราะอยากจะล้มมันลงให้ได้ เนื่องจากเห็นว่า มันเป็นกระทิงที่ฉลาดมาก หลอกให้ตามมันจนหัวปั่น แกไม่เคยเจอกระทิงตัวไหนฉลาดแบบนี้มาก่อน แล้วนายพรานคนนั้นตามกระทิงเจอไหมลุง เจอสิ เจอเข้าจังๆเลยล่ะ แกไปเจอมันที่ผาหินปูน มันหมกตัวซุ่มดูอยู่ในดงไผ่ พอในพรานเดินเข้ามาใกล้ มันก็พุ่งตัวเข้าใส่ เสียบเขาแหลมๆเข้าที่ท้องของแกเต็มเป่า เอ้ย อีแบบเนี้ย สงสัยไม่รอดแน่ ตายแง่แก่คาเขามาเลยสิท่า จะไปเอาอะไรมารอดแล้ว ปลายเขากระทิงน่ะเสียบเข้าที่หน้าท้องจนทะลุหลัง ทั้งกำจรและมนตรีนั่งฟังกันหูผึ่งรู้สึกตื่นเต้นปนกับเสียวสยองเป็นที่สุด ลุ้นให้ลุงชื่นเล่าต่อแต่แกก็ยื่นแก้วให้กำจรรินเหล้าให้อีก กำจรจึงรีบจัดการให้แก ลุงชื่นยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มรวดเดียวหมด ราวกับหิวกระหายเป็นกำลัง ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ลุงเล่าซะเห็นภาพเลย ยังกะลุงไปยืนมองอยู่ตรงนั้นด้วย เออเล่าต่อสิลุง กระทิงมันทำยังไงอีกอะ ลุงก็ยืนมองเหตุการณ์อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ไอ้ร่างที่นอนเละเทะอยู่นั่น มันเป็นร่างของลุงเอง จนเมื่อมีพวกเอ็งสองคนโผล่มา มันจึงเป็นเวลาอันพิเศษของลุง ลุงตามพวกเอ็งมา เพื่อจะบอกว่า ให้พวกเอ็งกลับไปดูร่างของตัวเองได้แล้ว ไอ้หนุ่มที่รินเหล้าให้ลุงกิน เอ็งถูกเพื่อนของเอ็งยิงตาย เพราะมันเข้าใจผิด คิดว่าเอ็งเป็นกระทิง ส่วนไอ้หนุ่มคนนี้ พอเอ็งยิงเพื่อนตายแล้ว กระทิงมันก็ฉวยโอกาสตอนที่เอ็งกำลังสติแตก พุ่งเข้าขวิดเอ็งจนตายไปอีกคน ต่อจากนี้ไป เอ็งสองคน จะต้องตกลงกันเองว่าใครจะเป็นผีเฝ้าป่าอยู่ที่นี่เป็นรายต่อไป เพราะเอ็งมีกันถึงสองคน กำจรที่กำลังยกแก้วเหล้าขึ้นดื่ม ถึงกับเหล้าพุ่งพรวดออกจากปากร้องอุทานถามเสียงหลง ลุงว่าไงนะ ใครยิงใครอ่ะ ใครมันถูกกระทิงขวิดตาย ไหนลองพูดใหม่อีกทีสิ ทันทีนั้นเอง จู่ๆบรรยากาศก็เย็นเยือกจับขั้วหัวใจขึ้นไปอีก ลุงชื่นสยะยิ้มอย่างน่ากลัว แกค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืน ด้วยความยากลำบาก เสียงกระดูกแข้งขาแตกหัก ลั่นกรอบแกรบเครื่องในหลั่งทะลักออกมาจากหน้าท้องหล่นลงไปกองอยู่ที่เท้า แขนสองข้างห้อยร่องแร่งหักผิดรูปผิดร่าง มีสีที่เขียวคล้ำลง ฟังให้ดีนะ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจร้องไห้ฟูมฟายไป พวกเอ็งสองคนได้ตายไปแล้ว ตั้งแต่ที่ผาปูนนูน ตอนนี้ ก็ครบ3 วันพอดี ที่พวกเอ็งจะต้องรู้ตัว พอถึงเวลาตายของพวกเอ็ง เอ็งสองคนก็จะโดนฆ่าตาย จากการกระทำเดิมๆ แบบนี้ซ้ำๆซักๆจนกว่า ลุงชื่น ยื่นใบหน้าอันน่ากลัวของแก มาทำท่ากระซิบกระซาบกับสองหนุ่ม ด้วยเสียงอันแหบพร่าเย็นเยือก จนกว่า จะมีใคร มาเป็นตัวตายตัวแทน อยู่แทนที่พวกเอ็ง เหมือนที่พวกเอ็งสองคนมาแทนที่ลุงเนี่ยแหละ <laughs> ลงไปก่อนแล้วนะ ทันทีนั้นเอง คนทั้งสองก็รู้ตัวแล้วว่าตนเองได้สิ้นใจไปแล้ว และจะต้องกลับไปยังสถานที่ที่พวกตนได้สิ้นใจตาย เพื่อรับเอาความตายแบบเดิม ทั้งจากลูกกระสุนปืน และเขาอันแหลมคมของวัวกระทิง แทนที่ผีอีกตน ซึ่งกำลังจะเลือนหายไป เสียงผีลุงชื่นหัวเราะชอบใจ แล้วแกก็หันหลังค่อยๆเดินกระย่องกระแย่ง เลือนหายไปในความมืด <laughs>